สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องขิงอิคิบิวตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมารีวิวต้นคริสต์มาสที่หนูซื้อมาใหม่นะคะ ทุกคนก็จะเป็น ต้นนี้นะคะ ทุกคนคือใหญ่มาก ใหญ่มากเลยอันนี้ก็เลยนะคะ <laughs> สามตัวนี้นะคะจะเป็นต้นคริสต์มาส3ฟุตนะคะ ราคา259 บาทนะคะ ทุกคน ต้นนี้นะคะ กว้าง 45 เซนติเมตรนะคะ ความสูง 90 เซนติเมตรนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็จะมาแกะกันนะคะทุกคน วันนี้ไม่ได้ใส่ วันนี้ไม่ได้ใส่หูแซนตี้มานะคะ เพราะว่า เว้ย หูแซนตี้ได้หลังหูกวางเรนเดียร์นะคะ เพราะมัน หาไม่เจอทุกคน หนูไม่รู้ว่าหนูไปเอาไว้ไหน มาแล้ว อันนี้นะคะจะเป็นฐานนะคะทุกคน เฮ้ยหนักมาก เฮ้ยหนักมาก อันใหญ่มาก อันใหญ่มาก สงสัยต้องได้กรีดออกมาแล้วแหละทุกคน เอ้ย <laughs> ยังไม่หลุดอ่ะ ทำไมอ่ะ ใหญ่มาก อันนี้นะคะเป็นไซส์เล็กที่สุด ไม่ใช่สิ ไซส์กลางนะคะ อยู่ในห้าง มันจะมีต้นเล็กอยู่นะคะ ทุกคน มันจะเป็นแบบต้นเล็กกว่าต้นที่หนูเคยแบบรีวิวไปตั้งแต่ตอนป.4 นะคะ หนูเคยมีต้นหนึ่งนะคะ เป็นต้นเล็กๆนะคะ แต่ว่า ซื้อมาตั้งแต่ตอนป.4 นะคะทุกคน โอ้ my god <laughs> ยังใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาประกอบฐานกันก่อนนะคะทุกคน หนักมากนะนี่หนักแบบหนัก หนักสุดๆดูดิดูแบบสไตล์การรับมากัน หนังยางรัดแกค่ะทุกคน นี่นะคะวิธีประกอบให้เราคว่ำต้นคริสต์มาสตรงนี้นะคะ แล้วก็เอา ไม่ใช่ เอาตรงตูดตรงนี้มานะคะสไลด์เห็นไหมทุกคนดูนะมันจะมี ตรงนี้นะคะจะมีรูแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาตรงนี้อย่างนี้นะคะทุกคนใส่เข้าไปสไลด์ปื้ดอย่างนี้แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะทุกคน ดูนะ ตรงนี้ร่องตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคนเอาตูดตรงนี้นะคะใส่ ใส่ได้แล้วประกอบเองง่ายๆนะคะทุกคนเพราะว่าต้นที่หนูซื้อมามันก็ประกอบง่ายๆเหมือนกัน อุ้ยไม่ใส่ยากจัง <laughs> ใส่ผิดอ่ะเอาใหม่ หนูลืมใส่ผิด เดี๋ยวนะทุกคน มันจะมีตรงนี้นะคะทุกคนให้ตรงนี้มันเหนียนขึ้นนะคะ โอ้ยขนร่วงเต็มเลย โอ้ยเต็มกางเกงเลย พอเราประกอบเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ มาตั้งนะคะ มันจะล้มเลยทุกคนแต่หนูนะคะจะปรับขานะคะให้มันสมอลงนะคะจะดึงไปตกแต่งข้างล่างเลยเดี๋ยวนะคะทุกคนว่าหนูจะตั้งขึ้นมาให้มันดี นั่งนั่นแหละดีแล้ว ตอนนี้นะคะหนูลงมานั่งกับพื้นแล้วนะคะทุกคน โอเคนะคะก็จะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะไม่ใช่ยังไม่ได้ตกแต่งเดี๋ยว แล้วนะคะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันยังไม่เป็นต้นคริสต์มาสนะคะเราต้องกางมันออกก่อนนะคะวิธีการก็คือแล้วก็ดึงมันลงมาให้มัน เดี๋ยวให้มันสูงกว่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะรีให้ดู วันนี้ก้านใหญ่มากใบใหญ่มาก ตัวใบนะคะมันจะเป็นลวดนะคะมันสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ อย่างนี้แหละ นะคะทุกคนจะเป็นแบบ ลวดนะคะมันจะยุ่งๆกันอยู่นะคะแล้วก็แค่ดึงออกมานะคะแล้วก็จะปึ๊บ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  ต้องดูดีๆนะคะบางอันมันก็ซ้อนกันอยู่ นี่ทุกคนดูนะคะอย่างเช่นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันพับอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ดึงลงแค่นี้นะคะทุกคนแล้วก็ดึงไปเรื่อยไปเรื่อยๆนะคะจนตั้งแต่โคนจนถึงปลายนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่า เดี๋ยวถ้าหนูดึงเสร็จนะคะเดี๋ยวจะมาถ่ายต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อะไรคือการถ่ายแล้วก็มานั่งแบบ นะคะทุกคนพอเรากางนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน โอเคต่อไปนะคะก็จะมาปักมุมยอดนะคะก็จะใช้เป็นดาวตัวนี้นะคะทุกคนนะคะปักมุมยอดนะคะ โอเค แล้วก็เรื่อยๆนะคะเห็นมันสวย นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะทุกคนก็จะยอดนะคะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ ไม่ไปตัดลงแค่ เยอะมากเยอะใหญ่มาก ไม่เป็นไร นี่นะคะก็จะเป็น อันนี้นะคะจะเป็น ต่อไปนะคะก็จะเป็นซองสีแดงนะคะซองสีเขียวซองเขียวแล้วก็สีแดง ได้แล้วว่าไม่ได้เอง แค่ไม่ต้องบอก ช่วยได้แล้ว ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ก็แบบตกแต่งเสร็จหมดแล้วนะคะแบบพอแล้วทำคือมันเหลือเยอะมากเลยนะทุกคนแบบ เหลืออย่างเยอะอะเหลือแบบเกือบทุกอันเลยไม่ใช่สิเหลือหมดทุกอันเลยนะคะ ทุกสีทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่เหลือไอ้พวกที่แบบอย่างเช่นกระดิ่งแล้วก็ไอ้ยอดมันนะคะ แล้วก็ไอ้พวกใหญ่ๆนะคะ ทุกคนมันจะไม่เหลือ แต่ว่าถ้าใหญ่ๆจริงๆก็จะเหลือไอ้ กล่องของขวัญนะคะ ตอนนี้นะคะจะมาพัน ไฟนะคะทุกคน รอบต้นคริสต์มาส จึ๊บ ทุกคนคะตอนนี้ก็พันไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็มาดูกันเลยนะคะว่าเสียบไฟแล้วนะคะ
อันนั้นจะวิ่งเร็วเหมือนเต้นดิสโก้
นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือต้นคริสต์มาสของเรานะคะ
หมุนได้ไหมหมุนไหมหรือว่าไม่หมุน
น่ารักมากเลยทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นต้นเล็กของเรา <laughs> จะมาเสียบปลั๊กคู่กันเลยดีกว่า อุ๊ยไปทางโน้นดีกว่า นี่ต้นเล็กนะจ๊ะ
โทรหาแฟนนี่ก่อนนะมันจะมาไหมไม่มาจะได้
นี่นะคะ จะพาไปเดินดูกันเลย นี่ อันนี้จะเป็นต้นเล็กของเรา ด้านนี้ เฮ้ยแมวอย่าร้อง อันนี้จะเป็นต้นใหญ่นะคะ สูงมาก เดี๋ยวจะถ่ายเป็นกล้องหลังให้ดูนะคะ นี่คือสภาพพื้นของเรานะคะโคตรเละเทะเลย ลองปิดไฟดูดีกว่า นี่ สวยๆเลิศๆจ้า อันนี้เอาอันพุ่มๆออกให้น้องนะคะ กลับมาสู่สภาพเปิดไฟเหมือนเดิมนะจ๊ะ พาเดินรอบๆ นี่นะคะ ต้นนี้ดูเล็กไปเลยอ่ะ30 บาทกับ259 บาท ต้นเล็กๆ30 บาท ต้นใหญ่259 บาท สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเรานะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย